ละครสั้น FC เรื่องตอนเดียวจบ แม่กับพ่อลำเอียงน้องสาว ไปดูกันเลย ฮ่าฮ่า น้องต้นหอมยังไงก็จับพี่ไม่ได้หรอก พี่ต้นกล้าให้หนูจับได้ไหม หนูเหนื่อย หนูไม่อยากวิ่ง ไม่ได้หรอก ฮ่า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  นี่รู้ไหมน้องต้นกล้า พี่อ่ะ เฮ้ย ต้นหอมสิ เฮ้ย ถูกแล้ว พี่จำชื่อน้องไม่ได้เหรอ ล้อเล่น ล้อเล่น ฮ่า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  พี่น้องรู้ไหมว่าพี่อะเรียนได้เกรดเอ ได้ที่หนึ่งของห้องเลยนะ จริงเหรอ หนูก็ได้เหมือนกันนะ หนูจะไปบอกแม่ ฮ่า ไม่มีทาง พี่จะไปบอกก่อน ก็ได้ ฮ่าฮ่า ไปดีกว่า ไปบอกแม่ว่าเรียนได้เกรดเอของห้อง คุณแม่ครับ อ้าว เขียนผิด <laughs> คุณแม่ครับ อะไรจ๊ะลูก คุณแม่รู้ไหมคะว่าผมได้เรียนเกรดเอเลย อุ้ยเก่งจังเลยลูก ลูกไปเอาคอมได้เลยนะ แม่ซื้อมาให้แล้ว ตรงไหนล่ะครับ อยู่ชั้น 2 ล่ะ โอเคครับ ฮ่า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  เสียใจด้วยน้อง ได้ไปแล้ว โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ ตรงนี้นี่เอง โห คอมใหญ่ซะด้วย นึกว่าทีวีเนี่ย โอ้ เล่นสนุกจังเลย ฮ่าฮ่า เสียดายมีอยู่คอมหนึ่ง ฮ่าฮ่า น้องไม่ได้เลย น้องต้นหอมนี่เสียใจแย่เลย ฮ่าฮ่า เฮ้ย พี่นะ พี่นะ เฮ้อ ไปซะก่อนแหละ ไม่เอาเราไปด้วยเหรอเนี่ย ทิ้งอย่างนี้เลยเหรอ เอา มาทำไมเหรอจ๊ะลูก ทำไมไม่ไปเล่นล่ะ แม่รู้ไหมว่าหนูได้เกรดเอ ได้ที่หนึ่งของห้องเลยนะ เออ เสียใจด้วยนะ พี่ได้ไปก่อนแล้วอะ หนูก็ไปเล่นข้างนอกก่อนนะ ไม่ต้องเข้ามาก็ได้นะ เพราะว่าอันเนี้ยเดี๋ยวจะสกปรกเอาพื้นอะ ไปออกข้างนอกก่อนเร็ว เดี๋ยวไม่ทำความสะอาด ลูก ก็ได้ค่ะ ฮะ ทำไมแม่เราต้องลำเอียงเราด้วยล่ะเนี่ย ทำไมเราต้องออกมาเล่นข้างนอกคนเดียวด้วยล่ะ ฮ่า เบื่อจังเลย ต้นหอม ค่ะแม่ เข้ามานี่ก่อน เอ้ย ไม่เรียกแล้ว อะไรคะคุณแม่ เออ ลูก ลูกไป ไปอยู่ข้างบนตะ ไปรอพี่มา โอเคไหม ไปทำความสะอาดก็ได้ ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องร้อง จะร้องให้เหนื่อยนะ เหนื่อยหนาอะไรไม่รู้ ฮะ ทำไมแม่เราต้องลำเอียงเราด้วยเนี่ย เฮ้ย เสียดายที่ได้เล่นคอมคนเดียวเลย เฮ้ย เราก็ไม่ได้เล่นอีกสิ อุตส่าห์เรียนได้ที่หนึ่งนะเนี่ย เฮ้ย ไม่เป็นไร ไปรอพี่ดีกว่า อย่างน้อยเราก็อยู่บนเนี้ย ดีก็เด็กอยู่ดีอยู่นิดนึง อยู่รอพี่นี่แหละ ก็สบายอยู่นะห้องพี่อะ อยากนอนกับพี่จัง แต่พี่ไม่รู้จะให้นอนไหมอะ ฮ่าฮ่า ทำไมแม่เราต้องลำเอียงด้วยนะ ฮ่า เฮ้ย เรียนและเสร็จแล้ว เฮ้อ ไปหาแม่ดีกว่า ขอไปเปลี่ยนชุดก่อน แล้วก็ค่อยไปหาน้อง แม่คะ เอาจ้ะลูก เรียนได้เท่าไหร่เหรอจ๊ะ ได้ที่หนึ่งของห้องเหมือนเดิมอะ อ๋อ ไม่มีอะไรให้นะจ๊ะ ไปหาน้องหนู ไม่รู้น้องร้องอะไรด้วย เฮ้ย จริงเหรอ น้องต้นหอม น้องต้นหอม โถเอ้ย พี่จะเรียกอะไรต้นหอมนักหนาเนี่ย รำคาญ เธอไม่รู้หรอกต้นหอมร้องอยู่นะ แล้วทำไมล่ะ ให้มันร้องไปสิ โห เนี่ย ต้นหอม เอ้า พี่นี่นาคะ ทำไมล่ะ เป็นอะไร ทำไมน้องต้องร้องด้วยล่ะ พี่นี่นาอยู่นี่แล้ว ก็แม่สิลำเอียงหนูอะ ลำเอียงอะไรเหรอ หนูอุตส่าห์เรียนได้เกรดหนึ่งของห้องสองครั้งแล้ว พี่ได้แค่ครั้งหนึ่ง หนูก็ไม่ได้ของอะไรเลย โอ้ ไม่ต้องร้องนะน้อง ทำไมน้องต้องร้องล่ะ ทำไมน้องไม่เข้มแข็งมั่ง ก็ทำยังไงล่ะ หนูเป็นแบบนี้แล้วไม่มีใครรักหนูแล้วเหรอพี่ เฮ้อ น้อง ไป เดี๋ยวพี่พาไปซื้อขนม น้องหยุดร้องนะ ก็ได้ค่ะพี่ โอ้ ไม่ต้องร้องนะน้อง เงียบๆ นะ เดี๋ยวแม่ก็บ่นอีกแหละ ไปไปไป ลงไปข้างล่างกันเถอะ เดี๋ยวพี่พาไปซื้อขนมนะ โอเคค่ะพี่ต้นหอม เฮ้ย พูดผิดอีกแล้ว ไม่เป็นไรจ้า ไม่ต้องเรียกก็ได้ แม่หนูพาน้องไปซื้อขนมก่อนนะ จะพาไปทำไงล่ะ ก็น้องร้องนี่ แม่จะทำยังไงล่ะ ไม่ต้องพาไป พาต้นกล้าไปหนู เฮ้อแม่นะแม่ น้องอย่าร้องนะ เดี๋ยวแม่เขาไม่รักอีก น้องทำยังไงล่ะพี่ ก็ไม่เป็นไรจ้า ไปต้นหอม เดี๋ยวพี่พาไปซื้อขนมตามพี่มาเร็ว รอหนูด้วยสิ ไปกันเถอะน้อง หนูเพิ่งรู้นะว่าพี่นีน่าขับรถเป็นด้วย ก็แน่นอนสิ เดี๋ยวพี่พาไปซื้อขนมน้องอยากกินขนมอะไรบอกพี่ได้เลยนะ ค่ะ พี่นีนา พี่จอดรถก่อน มาเร็วไป ไปซื้อขนมกัน ค่ะพี่นีนา แม่ค้าคะ หนูพาน้องมาซื้อขนมจ้า โอเคจ้ะ ไป น้องพี่ซื้อเสร็จแล้วนะ เย้ จะได้กินขนมแล้ว อยากกินมากๆเลย ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ละครสั้นนะคะ ทุกคน ก็ถ้าอยากดูอีกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเด่นพูดด้วยนะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย